สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินเยลลี่ยาพิษทุกคน ไม่ใช่เยลลี่ยาพิษหรอกมันคือไฮโยเจลลี่น้องมารินไม่เคยกินเลยแต่เราจะมาเล่นโดยเป็นเยลลี่ยาพิษค่ะตัดกันเลยค่ะน้องป๊าป๊า
อ่ะได้ค่ะ
ตัดให้หน่อย
เออเออ
เรามีไม้ด้วยนะเราจะจิ้มตอนกินโอเคไหมคะเราไม่ใช้มือนะคะเรารักษาความสะอาด คุณป๊าป๊าค่ะไม่ต้องเก็บซองก็ได้ค่ะมันมีรสใหม่เหรอใช่ไหม มันมีรสใหม่เดี๋ยว
กลิ่นแปลกๆอ่ะ ยี
อย่าเพิ่งดูถูกรสชาติ
ยี กลิ่นมันแบบเหมือนยาเลยอ่ะ เหมือนยาอมเลยอ่ะ
จะอม
ยาอมแก้เจ็บคอ
<laughs> ถ้ากินสีดำอร่อยปะบอกว่า test ให้หน่อยเดี๋ยวน้องมาริน
ยีนี่รสโคล่าหรือเปล่าเนี่ย
test สีเขียว ใช่ค่ะโคล่าโคล่า อร่อยปะ <laughs> อร่อยใช่ไหมอร่อยเนาะเรียวะ แกล้งงงได้ไหมจะได้ไปซื้อ อร่อยไหม
แก้ง่วงไม่ดีมากเลยเนาะ
แกงไก่
แก้ง่วงนี่ดีมากเลยจ้ะเด็กๆถ้าเด็กคนไหนอ่านหนังสือสอบแล้วง่วงนะครับซื้อลูกอมนี้มาอมรับรองว่าตื่น
มาให้ลูกอม เฮ้ยดีแต่มันเล่นกินกัน เอาแบบกินมาแล้ว มันไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
รับรองว่าฟื้นตื่นขึ้นมา
แล้วหยุดกินได้ยัง อย่างหนึ่งขอหยุดขออย่างหนึ่งนะหยุดกินก่อนเถอะ เอาเท่านี้ก่อน เข้าใจไหม
ลองว่าฟื้นคืนชีพ
ก็คือน้องป๊าป๊าสมมติน้องป๊าป๊าหลับตา น้องมารินก็จะหยิบสมมติน้องมารินหยิบอันนี้มาชูให้กล้องพี่กล้องอันหนึ่ง อ่ะแล้วก็จะวางน้องป๊าป๊าอย่าลืมไปวงกลมให้ด้วยนะเข้าใจไหมหน้าไหนที่น้องมารินชูแล้วก็
โอเค
ส่วนน้องป๊าป๊าใช่น้องมารินก็จะหลับตาและสมมตินะนี่คือมือน้องป๊าป๊านะ
นั่นมันการจิ้มเนี่ย
เดี๋ยวก่อน แล้วน้องป๊าป๊าก็สมมติน้องป๊าป๊าเลือกมาอันนี้อันนึงใช่ไหมทุกคน น้องป๊าป๊าเลือกอันนี้อันหนึ่งใช่ไหมอ่ะแล้วน้องป๊าป๊าก็วางห้ามให้น้องมารินเห็นด้วยนะน้องมารินก็ห้ามให้น้องป๊าป๊าเห็นนะ
โอเค
แล้วก็น้องป๊าป๊าก็จะบอกน้องมารินว่าลืมตา
ลืมตา
มันเคี้ยวหมดเลย
ลืมตา
เปรี้ยว น้องมาลืมตาเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ไม้จิ้ม จิ้มทีละอันทีละอันทีละอันนะ จิ้มทีละอันใช่ไหมใคร
อืม
สมมติน้องมารินสมมตินะในวันนี้ของน้องป๊าป๊าใช่ไหมเมื่อกี้
โอเค
น้องมารินจิ้มแล้วก็กินอันนี้ป๊าป๊าก็บอกตายถ้าน้องมารินจิ้มอันอื่นป๊าป๊าก็จะบอกว่ารอดเข้าใจไหม
รอด
เข้าใจไหมเนี่ย
รอด
เข้าใจไหม
เหมือนจะชัดเจนนิดหนึ่ง
ถ้าสมมติน้องป๊าป๊าจิ้มของมารินน้องมารินก็จะบอกว่าตายถ้าน้องป๊าป๊าจิ้มอันอื่นที่ไม่ใช่ของน้องมารินก็จะรอดแต่ถ้าน้องป๊าป๊าจิ้มของตัวเองห้ามจิ้มของตัวเองเข้าใจไหม
โอเค โอเคโอเค เริ่ม
ยังเดียว ขหยิบก่อน
จำจึงเจ้าบ้ากระเป๋าปริ้งบุบ
เอ้ยใหญ่ที่ก่อน
ดำยิงยาวปากกระเป๋ายิงบุบ
ก็เป็น อ๋อป๊าป๊าหลับตา หลับตาดีๆ
ติดตาม
หันไปทางนู้นเลย
โอเค เสร็จยัง
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง ลืมตา หลับตาห้ามขยับอย่างอื่นเลยนะขยับห้ามขยับอย่างอื่นเลยนะ ไม่ต้องจิ้มหยิบวางโชว์ให้กล้องแล้ววางที่เดิม
โอเคโอเค
ห้ามขยับอย่างอื่นเลยนะป๊า
โอเค เริ่ม
เฉ จิ้มนะ รอดปะ
รอด
น้องป๊า รอด น้องมาขำอะไร เปรี้ยวอ่ะ น้องป๊า
รอด
รอดนะ ยังไม่กินหมดนะเดี๋ยวอ้วน ขอเก็บก่อนขออนุญาตเก็บนะ
สนุกมากเลย
อาจจะโกงนะแต่ว่าขอเก็บเถอะเดี๋ยวอ้วน เร็ว ตาย กินเลยแพ้แล้ว
จริงอ่ะ Yeah โอ้ยมันซ่าด้วยอ่ะ
โคลาซาเหรอ
อืม
ที่โกงมาก ครั้งนี้เราจะไม่เอา ครั้งนี้เราจะเอาโคลาแค่
ครั้งนี้ป๊าก็แพ้จนได้นะคะ แล้วก็น้องมารีนอ่ะก็ต้องไปนอนแล้วแหละวันนี้นะ
ไม่ชนะ ใช่ปะ
มันก็ต้องบูบู
ขอเล่นอีกรอบ
อะไร
ตัดสินนะรอบ
มันจะบอกว่าบุยบุยแหละ
ตัดสินรอบนี้ว่าจะเสมอหรือว่ายังไง
เออ
วางกระจายไว้ เอาโคลาแค่2 อันพอเนี่ยน้องวลินกินน้องวลินต้องเก็บนะเพราะว่าน้องวลินห้ามกินโคลานะ น้องบ้าหลับตา หันไปเลย ให้ทุกคนเห็นนะ น้องบ้าลืมตา
เออได้
ในหนึ่งเกมอ่ะไม่ขอนั่งกดนะต้องกินหนึ่งลูกหนึ่งเกมอ่ะ กลับหรือจะกินหมดได้นะ
รอด
แข็งมากลูกเนี่ย เดี๋ยวมากิน รอดนะรอด รอดไหม
รอด
รอดปะ รอด
เปรี้ยว
เจอแก้ง่วง เดี๋ยวคืนนี้น้องป้านอนไม่หลับ ตาน้องไม่ดีเหรอ
แอบแอบได้เย้
เท่ากันแล้วเท่ากัน ถ้าน้องมารินได้สองตาแปลว่าน้องมารินชนะเนาะ สรุปเกมนี้ มามะ
เสมอกันไปนะคะ1-1
จับมือหนึ่งโอ้ยติดบอลนะคะ ยิ้มหน่อยน้องมามะกล้องจับกล้องแล้วนะ เราเสมอกันเนาะมามาใช่ไหมเราเสมอกันเนาะ โอเคค่ะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บาย
โอ้ย